สถิติมันฟ้อง วิภาวีโชว์เกมรับสุดปัง เกมย้ำแค้น เปปเปอร์แบงค์ ในลีกเกาหลีใต้ การแข่งขันวอลเลย์บอลโคเวอร์วีลีกเกาหลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ซึ่งฮุนไดฮิลสเตทของมดวิภาวดีสีทอง เอาชนะกวางจูเปปเปอร์แบงค์ไปแบบสุดมัน สามต่อศูนย์ เซต เก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบ คะแนน ขยับรั้งรองจ่าฝูง เกมนี้มดวิภาวีสีทอง โชว์เกมลุกได้อย่างดุดันทำแต้มสำคัญสำคัญ พาทีมพลิกขึ้นนำ ในขณะที่ทีมตามอยู่ สอง คะแนน ในช่วงเซตที่ สอง โดยทำไปทั้งหมด สิบสอง คะแนน มีอัตราโจมตีสำเร็จ สี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ รั้งอันดับ สาม ทำแต้มสูงสุดของทีม นอกจากเกมรุกที่ยอดเยี่ยมแล้ว หนึ่งในสิ่งที่วิภาวีทำได้ดีในหลายๆเกมคือ เกมรับ เช่นเดียวกับในเกมนี้ที่เธอบล็อกได้ถึง สาม คะแนน มีสถิติรับเสิร์ฟสำเร็จ ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็นรองเพียงตัวรับอิสระของทีมที่ทำได้ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ มีอัตราการขุดสำเร็จอยู่ที่ สามจุดหกเจ็ด โปรแกรมต่อไป ฮุนไดฮิลสเตรท มีคิวพบกับ จี เอส เอส Caltex ในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน เวลา สิบสี่ นาฬิกา ขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ